ไม้ด้วยครับชวไม้ด้วยไ่อยครับตม่ไม้กับแบบพานชน่อไนี่นะนสวยอย่างหน้าเหมือนเตยเลยอ่ะเตยไหนเนี่ยมีชื่อจริงไหมเตยสองสบนม่ไหมครับไม่ไหมครับ ดูคนเลยครับดูเส้นดูไหมเลยไม่สบายไอ้หายไปดียวไช่ครับน่ารักมากดีน่ารักมากดีเอามิงหนึบนึนงครับดีนะจียันเลยดูคนเลยครับดูคนเลย ชอตเล่มสามดานอลไยนะอ่าทุกทีเลยอ่าแล้วไงเออมาถึงแล้วบอกไปนี่ครับนี่ยอมรับไปแล้วอไม่ตรงชื่ตัวเองบอกไปเ่ยนะครับชอตเล่มอ่าเรียนแล้วก็เลือกเรียนที่ไหน ดูไม่ได้ทำกับหมอทำเดีนี้ไม่เอาไม่ไหวแล้วอี่ทำเท่าไหร่สี่ร้อยไปม่มันม่มันมีเขาเรียกว่าอะไรทีรติไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกแล้วเจอว่าพี่ลออกจากส้วเบอร์อะไรเบอร์ ทำยังไงหึงผลดีเสร็จสุดโตงสอดฉันมาชุ